เดี๋ยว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 ถ่ายไหม
ห่านถ่าก่อนว่าซั่นถ้าผู้ขาสั้นไว้ถ่าล่ะ
ไว้บ่
เดี๋ยวแล้วมันเป็นไงขาสั้น
ไว้บ่ไว้บ่
หาขาสั้นไว้ถ่าซองเพิ่นดูนะ
ทางนั้น ทางนั้นมาบ่ทันน่ะมาสิมาบ่ได้แล้วสั่นแห้ง
เอาเอามาดูมามามา
เสียว นี่ก็รู้สึกเสียวกันได้นี่
เออ นั่นละ
ปล่อยบ้างปล่อยบ้าง
โอ้ย
ค่อยๆค่อยๆ
กันแห้งสีเสียวแล้ว
โอ้เพื่อกลับเหรอ
เออ
คัน
ฮะ
บ่ไหวก็
โอ้ยอย่าไปใจซ้อปานนั่นมา
สิไหวอยู่บ่
ไปไกล
ว่ามันเสียวมันอยากงางมันเสียว
บ่เป็นหยังดอก เมื่อไม่ถึงวันตายไม่วายชีวาวาด
บ่มันเสียว
เออ
บ่เป็นหยังบ่ดอกมาโลด
มันเสียวเท่านั้นว่าบ่กล้าสิมาโอ้ยญาติโยมผู้ใดบ่มาผู้ใดบ่เคยมาก็มันเสียวอีดีทีนี่แต่ครูบาก็ยังสั่นแต่ว่าก็กัดใจสู้ไป
ฮะเด็กก็เก่งปานนั่นตัว
บ่มันเสียว
อันนี้เพิ่นบ่ได้สนดอกนี่เพิ่น
ที่ว่าไปอีกคนนี่
โอ้ยก็อ้อมอ้อมจนสุดภูไปแล้ว
โอ
เดี๋ยวนี้เขากำลังยางอ้อมอยู่ดินี่
้
โอ้ยอย่าว่า
ฮะ
อืม
เนาะ
มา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 
ไปค่อยๆไปค่อยๆไป ได้อีดอก เสียวจริงๆโอ
มองนี่เสียวเดี๋ยวได้มุมนี่
้
นี่
เบิ่งเอา
เลิกที่ได้นี่ให้
ทางดุม
ซองใต้น้ำมันนี่
บ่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 
เดี๋ยวสิซองมีแต่มีแต่แนมแนมแนมเบิ่งทางนี้แนมเบิ่งแนมสะพายหินโดด แนมเบิ่งสะพายหินโดดก็มีแต่คอยย่างไปเรื่อย แนมเบิ่งสะพายหินเอาแนมไปดุมบ่ได้ครูบายังสิวิ่นเด้อนี่
วินเลย
ไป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 
โอ้
สิมาหัวขวานกันติดาว เสียวอีเด้นี่
โอ้
แนวพวกเพิ่นเคยมาดูเนาะเออมาหอนี่แค่แน่ โอ้
จะเป็นเนาะ
โอ้
อ่ะซองซองลงไต่เพิ่มไปเนี่ย
บ่บ่บ่ บ่ซองดอกมันเสียวหลายญาติโยม ผู้ใดที่ว่าบ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาเด้อ นี่เป็นบุญดีๆบรรยากาศ เที่ยวครูบามาโอ้ ทางก็เสียว
พัดอยากมาเลยเนาะ
เสียวเติบ
อยากมาก็มันต้องสมใจมากเลยนะ
เสียวบ่ได้ก็บ่ย้านดอกเพราะว่ามันได้มาแล้ว
อืม
เอาบรรยากาศสวยงามฝากญาติโยมเนาะขนาดเนาะ
เนาะแมน
เป็นบรรยากาศที่ว่าหาเบิ่งได้ยากอยู่ดี
โดย
นอกจากจังหวัดบึงกาฬแล้วบ่มีเลย
นั่นละ
อืมเพิ่นเฮ็ด
สถานที่ท่องเที่ยวหลายได้จังหวัดบึงกาฬ
โดย บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดได้จังไดเนาะ
โดยขน้อย
โอ้ความเพียรของเพิ่นนะ
ซุ้มสถาปนิกยังเนี่ย
โดยอาจารย์ว่าเพิ่นเฮ็ดนี่
อาจารย์ครับ
โอ้ เพิ่นก็สิตั้งจิตอธิษฐานไว้อยู่ดอกเพิ่นเฮ็ด
อันใดไม่ผู้ไม่พังลูกศิษย์ลูกหาก็มาต่อเติมเรื่อยๆครับ
โดย
เขาสิเปลี่ยนเรื่อยๆ
อันนั้น แบบว่าสถานที่นี่นะตอนไปเฮ็ดเนาะเพิ่นก็จักเพิ่นเอาหยังเนาะมาไว้นะเพื่อว่า save ตัวเองหั้นนะ
ครับ
ก็ยังเป็นตาเงิดเพิ่นเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็เฮ็ดให้ปลอดภัยอยู่นี่ โอ้ย
ทางใต้นี่ บัดนี้
อืม
หินนี่สิตกตลอดได้
บ่
หินนี่นี่ดิห้อย
อ๋อ
ห้อยหินตก
หินมันตกมาตัวทางนี้
หินมันสิคุลงมาตลอดครับ
คูมาทางหน้าผาเนาะ
แม่นครับ
อืม นี่คือบรรยากาศเด้อเด้อ โอ้มาก็ต้องค่อยๆดีกันเอาเนาะ เพราะมันมีทางแคบๆแน่บางเทื่อบอนแคบบอนกว้าง มามามาค่อยๆมาถนนสาวมาเรื่อย บ่เคยมา โอ้
ยางไว้พูดหมา
เออเสียอยู่บ่ไม่ออก <laughs> มันได้ขึ้นมาปานนี้แล้วเนาะอืมเราก็ต้องทำใจแล้วล่ะ
ยางท่านอยู่เพิ่นน่ะคือขาสั้นไว้ถ่าแล้ว
<laughs> งาแตกงาแตนองค์ข้างหลังฮะ
เออ
จะไม่ไหวแล้วตราบไรที่พระอายไปไหลพระน้องก็ต้องไปไหลคือกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าน้ำหนักพระน้องน้อยกว่าน้ำหนักพระอายเพิ่นนะ
<laughs>
<laughs> เนาะ
โดย
ลงบ่
ซ้ำ
ลงบ่ลงทางไหนบ่เนี่ย
ซ้ำกันกับ ซ้ำกันกับญาติโยมยางตามเฮาเด้เนี่ย
แม่นเท่าโลกเท่าไหร่
ฮะ
เสียวนำกันเออเนี่ยเดี๋ยวสิพาไปดอก
วันนี้ ไป
บ่อันทางลงไหม
หักหักหักบ่กลับทางเก่าเนาะ
เออเดี๋ยวสิพาไปดอก
โอ้ยทางนี้แห่งขากบาทนี่ค่อยๆ
เอาอย่าเว้าไปโลดไปโลดอย่าเว้าโอ้
มามา
ย
มาโอ้มันต้องได้ก้มไปแบบนี้เด้ออย่าโยมไปเบิ่งเบิ่งบรรยากาศ <laughs> บนที่ครูบาไป
ว่าสั้นได้แล้วนี่
สันเจ็ด
หกหก
สันหกเนาะ
อ่า
อีกจักหน่อยฮอดสันเจ็ดโอ้โอ้เป็นจังไงดีเพิ่นเฮ็ดได้จังไดวะ
แม่นบารมีเพิ่น
โอ้เพิ่นไปเพิ่นสิบ่ผูกอันนี้บ่
โอ้ยเพิ่นก็ safety แล้วเนาะ
นี่นี่บ่นั่งเพิ่นนี่เนาะ
เออหมอนบ่นั่ง
บ่นั่งสมาธิเซฟตี้ขนาดนี้นี่
safety เลย
โอ้ปวด
นั่นล่ะพักก่อนอยู่บ่
นี่คือบ่นั่ง
เออ
พักก่อน
สมาธิครับ
เอาพักก่อนซั่นเอาพักพัก
ขออนุญาตจับ
ขออนุญาตเด้อพ่อแม่ครูอาจารย์
เออเอาเฟือเฟือไปนำหินนำผาหั่นล่ะอ่าเฟือเอานำ
อืม
โอ้จุดบางอย่างเกือบแม่นผม
เป็นหยัง
เป็นเกือบแม่นเกือบหัวใจสั่นไหม
เกือบเกือบน็อกบ่เถาะ
สิวูบไปเลยที่ว่าบอกว่าให้ทาให้ทา
ว้าย ปานนั้นบ่
มันเสียว
ใจมันวูมวามบ่มันวิวบ่โอ
แม่นแม่น มันบ่เคยมาเรียนมาเทื่อแรก
มัน้อยู่
อันตรายอยู่ซั่นคันรุ่นน่ะ
เพราะ
สุด
บ่
เพราะว่าบ่อยากบ่อยากบ่อยากอยู่ร่นนะมันไอ้มันมัน
สุดหน้าบ่ต้องเป็นมานำแล้วน่ะ ฮะ
มันพักโดนบ่ได้มันอยู่พักสถานที่แน่ มันเสียวแต่ยัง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 
ฮะ <laughs> ขาก็อ่อนโยบเลยคนไทยก็
คือกันนั่นแหละ
คนไทยของขาอ่อนโยบเลยโอ้ยไปไปสันไป
จะได้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็เทื่อเดียวในชีวิตอะบัดนี้
บ่แม่นเทื่อเดียวเดี๋ยวสิพามาอีกอยู่คันเที่ยวบ่ทันเบิดนะ
พอแล้วพูดถอกอย่างมันคักอีดี
เนาะ
เป็นบอลที่ว่าเสียวเออขึ้นมาจากสิ่งนี้เออ
มาเทื่อแรกในชีวิตนี่
อ่านี่คือ
สมซื่อแม่นบ่
นี่แม่น
อันนี้สั้นที่เจ็ดบาทเนี่ย
อ่าสันที่เจ็ด
สิไปเบิ่งอยู่บ่
ไปเด้อเนาะ
ไป
ขึ้นไป
ให้
ซะไป
จั่งใดบัด
มันสุดๆเด้อสันที่เจ็ด
ไปขึ้นมา
โอ้
สิพาขึ้น
โอ้
คือสั่นปานหัวปลาเค็ง
หัวปลาเข็งมันสั้นบ่ดูเนี่ยว้าวไป
เก่งมันสั้นอันนี้ขึ้นชั้นเจ็ดแม่นบ่
แม่นสันเจ็ดมาเด้อแม่ใหญ่เด้อมามายุ่มใหญ่มา
สั้นเจ็ด สั้นเจ็ดกับบ่มีหยังมีแต่วิวโยมยาย
เออก็ไข่กูมันมันก็บ่เสียปานใดเนาะ
แม่นมันก็ทั้งที่ยังไข่อยู่เด้
มีแต่วิวมีแต่ป่าไผ่
เฮาะ อ่า
อันตัวบางอย่างนี่โอ้มันโพด
ไปนี่สิพาไปเบิ่งวิว
นี่คือสันที่เจ็ดมาฮอดเด้อเออก็จะสิบ่เป็นหยังเนาะ
นี่คือสั้นสูงสุด
พอ อืม สันสูงสุดของภูทอก
ครับ
ใช้สันวิวใช่
ไว้อยู่บนทันไปฮอดเนาะ
มันส้มวิว
มา
เกือบมาบ่ฮอดสั้นดาวดึงเนาะ
มามามาเจ้าที่เสียวบันไดนี่ล่ะ
บุญบ่หลายหลายมันยาวมาบ่ฮอดเด้อสั้นเจ็ด
โอ้บุญบ่ บุญบ่หลายบ่ฮอดคือวานแหละ
ต้นเมือดเอนี่ต้นเมือดเอ
อืม
มันจะมีทั้งอีกอยู่
โอ้
ฮ้อนเลยสิมาเพิ่นฮ้อนครับ
ลมแห้งอยู่เนาะ
ลมแห้ง
นี่คือบรรยากาศเด้อญาติโยมมาฮอด สุดๆแล้วของภูทอกเนาะ เป็นว่าสันที่เจ็ด แต่ว่าบ่กล้าไปไกลเด้อนี่ ให้ไปอ้ายไปซะ
พี่มามาพี่
บ่เอา
นี่ นี่แหละ
อยู่ไกล
บรรยากาศ ที่เฮาพากันขึ้นมากระจุดหมองนี่แหละเป็นที่เฮาเห็นนี่เป็นเจดีย์ อ่าหลวงปู่จวงกุลเชษโถ แล้วก็เป็นศาลา มองไปเห็นหลังคาหลายๆก็สิเป็น อ่ากุฏิ ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ภายในวัดภูทอก อยู่ตามบริเวณทางใต้อันนี้คือจุดสูงสุดเด้อออกตนญาติโยมนะ นี่คือจุดสูงสุด อันนี้บนภูทอก อันนี้ก็เป็นดาราของเราเนี่ย ดาราของเราขาดไม่ได้เลย ดาราของเราโดนกับแสงแดดก็จะเลื่อมๆหน่อย อันนี้ก็เป็นดาราต้องได้ก่อกิ่งไม้ อ่าเพราะว่าขาสั่นเนี่ยอ่อนยวบยวบมานำกันเลย นี่เด้อบอกญาติโยมว่า อ่าสำหรับคนที่มาเที่ยวมาหลินมาชมนี่อย่าพากันมาทำลายธรรมชาติ อ่าในความเป็นธรรมชาติ มันก็คือมันมันเสียระบบนิเวศมันเสียธรรมชาตินี่ บุคคลนั่นลักผู้นั่นผู้นี่ลักผู้นี่เนี่ยมีเบอร์ซื้อนั่นซื้อนี่กันเนี่ย
เฮียนนะ
นี่อันนี้เขาก็สิเขียนมันก็เลยเสีย อ่าธรรมชาติขั้นมาก็มาซื่อๆกับใครเฮาบ่ต้องมาเขียนหรือเฮาบ่ต้องมาจารึกไว้เฮาจักสิมาบอกให้ผู้ใดฮู้จัก อ่าอีกบ่โดนก็ปะกันคือเก่า
นี่คือบรรยากาศเนาะที่ว่า
อ่าดังนั้นแล้วก็บ่เป็นตาตาเขียนดอก
แต่ตอน
มันเสียระบบธรรมชาติเพื่อคนรุ่นหลังให้เขาได้เบิ่งอันงามๆแน่ อันนี้ก็มีแต่หอยเขียนเด้นี่พูดอะเต็มนึงนี่ อ่ามีแต่หอยเขียน อ่า ไปเอาย่างไปอีกได้ป่ะนี่
ยังเท่าไหร่
มันมีวิวอีกนี่ครับ
อันนั้น น่าจะบ่ลงไปวะ
อันไหน
ลงเท่าไหร่
ลงทางนี้ก็ได้
โอเค
ไป แล้วตากแดดได้หลายนี่นอกได้นอกแดดด้วยเนี่ย ไป นี่
นี่คือผมพูดท่าน
เอาไปเบิ่งน้ำกัน ตนญาติโยม
แสดงว่ามีทางลงกันเนาะ
มีอยู่ครับ
โอเค เขาจะไม่ได้กลับทางเก่านะ
อ่า บอบอบริกรรมทางเก่า มัน
โอ้แสดงว่าพระอ้ายมาเบิดเนาะสายเนาะ
กะขั้นเขตจังหวัดบึงกาฬนี่
มันว่าทั่วเบิด
สิเอามุมใดเท่านั้นล่ะ <laughs>
พูดนั่นเนาะ เอามาเอาดูเขาขึ้นมาทางไหนเนาะ
อันนี้เพิ่นก็มาคือกันญาติโยม นี่อันนี้ก็เป็น มุมวิวอีกมุมหนึ่งนี่ นี่เด้
ไปไปได้
นี่ นี่เด้ มุม
เคยสวนองุ่นแต่ว่ามีสวนองุ่นเลย
ค่อยค่อยแผ่นกล่องไปซะ
นี่
โอ้ที่ผมสั่นมาสั่นขนาดนี้เลย้
โอ ยคักขนาดนั้น นี่เด้ญาติโยมเพิ่นก็ขึ้นมานำ
นี่คือบรรยากาศอยู่ที่ถึงนะปะพาย
ไปไป ไปอีก
เพราะว่าสีแดงๆเนี่ยพอแบตเท่านั้นสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ย่างมากเลย เล่นหน่อย
โอ้
บ่น้อย
โบมาหอดเสื้อทหาร
เออนั่นล่ะ ลงชุดพุ่นอ่ะ
สุดยอดเลยเจ้าสุดยอดจริงๆปะ
มาบัดนี้สิพาลัดบัดนี้
ปะพาเราไปน้ำกันเฮา
เขามากับโยมกันโยมกัน เขาก็หันละ มันเดิน
โอ้ยอย่าเลยไปตกมันผู้ดี แต่ว่าก็มีประวัติเนาะ
ครับมีอยู่ครับ มีอยู่ ระวังเด้อเครือไม้นี่ไปต่อเครือไม้เด้
อืม คอยเดี๋ยวนี้เด้อ
บรรยากาศขนาดนั้นเย็น
โอ้เย็นเว้ย ฮ้อนนี่
ย่างเรียงลำดับตัว
เราก็จะกิ้งลงภูนี่
ตอนนี้ฮอตลงแล้วตอนนี้ เดี๋ยวสิไปเดี๋ยวจะไปต่อขาใส่กันกับงาใหม่ได้เนาะ
เราก็ ถึงแล้ว ถึงทางลงแล้ว
อืม แต่ว่าคันมีแนวกันไปเนี่ยก็โอเคอยู่ โอ้ บรรยากาศ สวยงามดี เย็นไว้เนาะลงเนาะ
ไว้ขนาดบ่ถ่าเลย
อย่าแนวขึ้นมาเด้อ นี่น่าขึ้นมาได้
เป็นหัวปลาเค็งเลย
มันไม่ดีนะ
มีอยู่บ่
อย่า
มันมีให้เห็นอยู่บ่
โอ้ย
หัวปลาเค็ง
ไปย่างเท่าไหร่
พร้อม
ถ้าผืนเหรอ
มันเข้ากับไปกับทางเก่าเท่านั้นแหละครับไปทางนั้นเราต้องมาทางนี้
บ่ถ้าผิดเนาะ
ไปด้วยสภาพ
เดี๋ยวว่าเขาลงทางที่ว่าเขาบ่ทันได้เห็นเนาะ
พาเพิ่นพาเพิ่นไปอีกจังหวัด
นี่คือ คือถามว่าไปทางเป็นทางเก่าแต่ว่าสิมาทางนี้เพราะว่าสิอัดให้ญาติโยมเบิ่งได้ว่าเฮาเฮาย่างอ้อมภูทอกเลยเนาะ บ่นี่ที่ว่าเพิ่นกราบสักการะขอพรอีกแล้ว นี่สถานที่นี้บ่ทันเห็นเลยนี่ เอวังโหตุผู้ขามหอดมาถึงแล้วเด้อขอความปรารถนาของผู้ขาจงสำเร็จนี่เป็นภาพประจำวันเกิดของผู้ขาเองเนาะ พระปางวันเสาร์
สถานที่นี่เพิ่นบอกว่าเป็นถ้ำพญานาค
ถ้ำพญานาคสาธุ เด้ถ้ำพญานาคคุณเขียนไป อ่ามาหอดจอดถึงแล้ว สุดยอดจริงๆสวยงามจริงๆ
แต่ว่ามันก็สิไกลแน่สิพาอ้อม
โอ้ยบ่เป็นหยัง ถือว่าทริปนี้นี่จะได้กันเป็นสมมุติป่ายด้วยนะ
อืม
ที่ว่าเฮามาส้มนี่นะ
ขอให้ได้ยอดวิวเยอะๆ
โอ้สาธุเด้อขอให้ทะลุล้านวิว <laughs> ขอทะลุล้านวิวโอ้ยสลองดีเนาะ
สาธุ
สีมาอีกเทื่อที่สองแล้วคันว่าคิดที่ทะลุล้านวิวนี่ ขอให้ฮอดล้านวิวเด้อมาเที่ยวภูทอกนี่ ล้านวิวใน YouTube นะ โอ้ก็ไปฮอดล้านวิวอีดีเนาะโอ้ย ว่าใส่ก็ดีใจใหญ่เลยติ ที่ว่าสมค่าราคาที่ว่ามาเนาะ ที่ว่ามาทางภูทอก นี่คือบรรยากาศที่ว่าครูบายาง ขากลับแต่ว่าบ่ได้กลับทางเก่าเพราะว่า ยางเวียนเด้อนะ จะบ่กลับทางเก่าจึงว่าถ่ายให้ญาติโยมเบิ่งเด้อทั้งขึ้นทั้งลง พอบ่กลับทางเก่าเด้ เป็นบรรยากาศที่สวยสดงดงามหาเบิ่งได้ยาก
ส่วนส่วนมากถ้าเป็นทางยางนี่หินสิโน้ม
เนาะ โดยโน้มแบบโค้งเนาะ
ครับแม่น โดยมันโค้งเข้ามาแม่นครับ
แบบทำโค้งน่ะ
นี่ เกือบสุดเกือบสุดทางหมดเลยเนี่ย
อืม
เพราะว่าเขามาแต่ละหม่องก็เป็นแบบนี้ตลอดทั้งสั้นใต้สั้นเทิง
โดย อืม เป็นบุญเป็นกุศล
นี่แหละโอ้ งามเด้เนี่ย
งาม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 
ตรงนี้ครับแม่
บรรยากาศสุดยอดเลย
งาม
ความสวยสดงดงามอลังการดีๆญาติโยม ทำโค้งมาสีแดงๆย่างเข้ามาแล้วโอ้ เห็นได้เป็นบุญตาหาเบิ่งได้ยาก
เย็นน้ำเด้
เป็นบุญสุดๆแม่นบรรยากาศเย็นรู้สึกว่าหินเย็นเย็นเนาะ แต่ว่าไปนี่ถ้าว่าบ่ได้มีน้ำต้องบอกกันเด้อ อยู่ได้ถือว่ามีน้ำดื่มผาอาย
ทางเทิงทางทางเทิงนี่บ่ค่อยมีครับ ทางใต้หมองเนี่ยหมองสิหมองสิเป็นถ้ำนะจำได้บ่
โดย โอ้โดยโดยโดย
สั้นห้าเลยก็เป็นถ้ำหมองนะ
บ่อนน่ะเนาะมันเป็นถามท่านนะ
ส่วนมากเพิ่นเฮ็ดงานก่อสร้าง
นี่คือบรรยากาศ นี่ว่าข้อแห้งเดียว
ก็แห้งบ่
เออแต่ว่าหนาจะมีน้ำดื่มอยู่ในแต่ละสันเนาะ ก็ไปหาเบิ่ง
ครับส่วนมากคันสั้นนี่บ่ค่อยมีเลยบ่มีเลย
แต่ว่าสั้นที่สามเนาะ
ครับ
นี่คือพระพุทธรูปเพิ่นประดิษฐานไว้ สาธุขอพรเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้ง
สั้นนี่เป็นสั้นที่หกครับ
บุญขับบุญสู้ โดย
สั้นที่หกเขาลงมาสั้นเดียวสั้นใต้ก็เป็นสั้นหา
อืม โดย
นะ